สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะค่ะสัปดาห์นี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันในหน่วยเศรษฐกิจพอเพียงค่ะเศรษฐกิจพอเพียงก็คือการใช้ชีวิตอยู่อย่างมีเหตุผลนะคะแล้วก็พอประมาณแล้วก็การมีภูมิคุ้มกันที่ดีให้กับตัวเองนะคะการมีเหตุผลก็อย่างเช่นก่อนที่เด็กๆจะทำอะไรเด็กๆก็ต้องคิดก่อนนะคะว่า ถ้าเราทำไปแล้วมันจะเกิดผลดีหรือเปล่านะคะอย่างเช่นถ้าเด็กๆเล่นของเล่นนะคะเด็กๆก็ต้องทำไมคะเก็บให้เรียบร้อยนะคะเพราะว่าเราเล่นเสร็จแล้วเราก็ต้องเก็บถูกไหมคะ ค่ะแล้วก็การพอประมาณก็คือการที่เราอาจจะเป็นการรับประทานอาหารนะคะเราก็ไม่ควรที่จะทานมากเกินไปหรือน้อยเกินไปเด็กๆก็ควรจะทานให้พอดีพอดีนี่คือการพอประมาณนะคะแล้วก็อันสุดท้ายคือ การมีภูมิคุ้มกันที่ดีให้กับตัวเองนะคะเด็กๆคะเราต้องช่วงนี้นะคะที่ เราทราบกันอยู่แล้วว่ามีโรคระบาดก็คือโควิด-19 เนี่ยก็คือมันจะแพร่เราต้องอยู่กับมันให้ได้นะคะคือเราต้องมีภูมิคุ้มกันที่ดีคือ1เราต้องระมัดระวังตัวเองนะคะ ใส่หน้ากากอนามัยเมื่อเด็กๆต้องมีความจำเป็นจะต้องออกไปข้างนอกนะคะแล้วก็มีการล้างมือบ่อยๆนะคะ ค่ะเดี๋ยวทีนี้เรามาดูนะคะว่าในหน่วยเศรษฐกิจพอเพียงนี้นะคะ ได้พูดถึงอะไรบ้างในใบงานนะคะ นี่เลยค่ะ ในใบงานที่1นี้นะคะเด็กๆ เป็นรูปภาพเกี่ยวกับ การปลูกผัก นะคะปลูกผลไม้แล้วก็การเลี้ยงสัตว์ ในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยท่านได้ ให้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตรงที่ว่าคือถ้าเราสามารถ ปลูกผักได้เองนะคะเราก็ปลูก เอาไว้ใช้เอาไว้รับประทานในครอบครัวนะคะ แต่ถ้ามันปลูกเยอะๆเราก็เอาไปแบ่งเพื่อนบ้านนี่นะคะก็คือให้รู้จักการจับจ่ายใช้สอยนะคะ อย่างประหยัดนะคะ แล้วก็มีการเลี้ยงสัตว์เด็กๆที่บ้านอาจจะไม่สามารถเลี้ยงได้ก็ไม่เป็นไรนะคะค่ะในคำสั่งอันนี้ก็คือให้เด็กๆเนี่ยวาด ระบายสีค่ะเด็กๆนะคะภาพนะคะ แล้วก็มีคำข้างล่างนะคะ คำข้างล่างตรงนี้อ่านว่า เศรษฐกิจพอเพียงนะคะเด็กๆมองเห็นไหมคะ ค่ะคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงมีตัวอะไรบ้างดูนะคะ ตัวแรกค่ะสระเอ สศาลา รอเรือ สบฤษี ถอสันฐาน อันนี้นะคะกอไก่ สระอิ จอจาน พอพาน ออ่าง สระเอ พอพาน สระอี ยอยักษ์ งองู คำนี้นะคะ เด็กๆก็เขียนตามรอยปะนะคะ คำนี้อ่านว่าเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ จุดประสงค์ก็คือคุณครูอยากให้เด็กๆรู้จักตัวสระแล้วก็พยัญชนะนะคะ เด็กๆอาจจะยังสะกดไม่ได้นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ให้เด็กๆรู้จักตัวพยัญชนะแล้วก็สระก่อนนะคะ เด็กๆก็เขียนตามรอยปะได้เลย ก็ระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ เด็กๆ ค่ะ ต่อไปเรามาดูในใบงานที่2นี้นะคะ ใบงานที่2นี้นะคะ เขาให้เด็กๆเนี่ยโยงเส้นจับคู่ภาพกับคำนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราก็จะมาดูรูปภาพก่อนว่ามีภาพอะไรบ้าง ภาพแรกค่ะ เป็นภาพเด็กนะคะกำลังใส่เสื้อผ้านะคะ เด็กๆต้องรู้จักใส่เสื้อผ้าเองนะคะ ภาพที่2ค่ะ เป็นภาพที่เด็กๆเล่นของเล่นนะคะ แล้วก็ภาพสุดท้ายนะคะ เป็นภาพคือการรับประทานอาหาร เด็กๆคะ เดี๋ยวทีนี้เรามาดูคำในแต่ละคำนะคะ ว่าอ่านว่าอะไร แล้วมันจะสัมพันธ์นะคะ กับรูปภาพยังไงนะคะ คำแรกนะคะ ค่ะ คำแรกนะคะ คำนี้อ่านว่าไม่เหลือทิ้งค่ะเด็กๆ ไม่เหลือทิ้งนะคะ เด็กๆก็ดูว่าจะสัมพันธ์กับภาพไหน คำว่าไม่เหลือทิ้งก็คือการรับประทานอาหารนั่นเองนะคะ เราไม่ควรจะรับประทานอาหารให้หมดนะคะ ไม่ควรจะเหลือทิ้งนะคะ ก็คือรูปนี้เลย เด็กๆก็โยงเส้นคำนี้นะคะ มาหาภาพนี้ ต่อไปค่ะ คำที่สอง คำที่สองอ่านว่าแต่งตัวเอง แต่งตัวเองนะคะ ภาพไหนคะ ง่ายมากเลยก็คือภาพนี้นะคะ ภาพนี้เด็กๆแต่งตัวกันเองเห็นไหมคะ และสุดท้ายค่ะ คำที่อ่านว่าเก็บของเข้าที่ อีกครั้งนะคะ เก็บของเข้าที่นะคะ เมื่อเราเล่นเสร็จแล้วเราก็ต้องเก็บของเข้าที่ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ตรงกับภาพนี้เลย เด็กๆก็โยงเส้นนะคะ ภาพนี้มาคำนี้ได้เลย ง่ายไหมคะ ทวนให้อีกครั้งนึงนะคะ ไม่เหลือทิ้ง ก็คือการกินอาหารนี้นะคะ ไม่ควรจะกินเหลือนะคะ ต่อไปค่ะ แต่งตัวเองนะคะ ก็คือภาพนี้เลยนะคะ เด็กๆสามารถแต่งตัวได้ด้วยตัวเองนะคะ และสุดท้ายก็คือเก็บของเข้าที่ เมื่อเราเล่นเสร็จแล้วเราก็ต้องเก็บของเข้าที่ให้เรียบร้อยนั่นเองนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ เป็นไงคะ ใบงาน2ใบนี้ไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูใบงานที่3กันเลยนะคะ เด็กๆ ค่ะ ใบงานในหน้าที่3นะคะ ในของการเรียนรู้ของสัปดาห์นี้นะคะ เศรษฐกิจพอเพียงใบงานหน้านี้นะคะ เป็น ใบงานเกี่ยวกับศิลปะนะคะ ให้เด็กๆฉีกกระดาษสีนะคะ ที่คุณครูเตรียมให้นะคะ แปะลงไปในรูปกระปุกออมสินค่ะนะคะ เป็นหนูน้อยรักการออมนะคะ ซึ่งอยู่ใน เศรษฐกิจพอเพียงที่เด็กควรพึงกระทำนะคะ เด็กๆก็คือหยอดกระปุกนั่นเองนะคะ อยู่ในหัวข้อของคือการพอประมาณนะคะ เด็กๆค่ะ เดี๋ยวเด็กๆก็มาดูนะคะว่าเราต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรกันบ้าง นี่ค่ะเด็กๆก็จะมีกระดาษสี นะคะ แล้วก็กาวค่ะเด็กๆนะคะ การทำเด็กๆก็ทากาวลงไปตรงกระปุกก่อนแล้วเด็กๆก็ฉีกกระดาษเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เวลาเด็กๆฉีกนะคะ ให้ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้แบบนี้เลย ค่ะ ฉีกเป็นชิ้นเล็กๆไว้ ค่ะ ฉีกค่ะ แบบนี้เลยนะคะ เด็กก็ตกแต่งรูปกระปุกออมสินตามจินตนาการของเด็กๆได้เลยนะคะ เลย ค่ะ พอเสร็จแล้วเด็กๆก็จะได้เป็นแบบนี้เลยชิ้นเล็กๆอย่างนี้นะคะ เด็กๆก็ใช้กาวนะคะ ทาลงไปบนหมูเลยนะคะ ทาลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วก็เอากระดาษที่เราฉีกอะค่ะ แปะลงไปค่ะ แปะลงไปนะคะ ครูจะถ่ายให้ดูนะ คุณครู ทำตัวอย่างให้ดูก่อนนะ เด็กก็แปะลงไปเลยค่ะ ปากหมู นะคะ แปะลงไปเลย กระดาษคือทากาวแล้วนะคะ แปะให้เต็มตัวรูปหมูไปเลย เด็กๆอาจจะใช้สีเขียวสลับกันก็ได้นะคะ เป็นตรงช่วงขามันก็ได้ นี่เลยนะคะ เด็กๆแปะตามจินตนาการตามของเด็กๆได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับในหน่วยการเรียนรู้นี้เราจะมีใบงานแค่3ใบนะคะ เนื่องจากว่าเราเรียนรู้กันแค่3วันนะคะ ค่ะ ก็คือวันที่ 7 8 แล้วก็ 9 นะคะ เด็กๆค่ะ เดี๋ยวเด็กๆทำเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาให้ครูแหม่มดูด้วยนะคะ ค่ะสำหรับหน่วยการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงก็จบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ